เงี้ยวปล้นเมือง ตำนานล้านนากบฏเงี้ยว 2445 เมื่อเอ่ยถึงกบฏเงี้ยว หลายคนอาจนึกถึงกบฏเงี้ยวเมืองแพร่ ที่กลายเป็นประวัติศาสตร์ใหญ่โตในภาคเหนือ แต่แท้จริงแล้ว เหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะเมืองแพร่ แต่เงี้ยวหรือชาวไทยใหญ่ในเวลานั้น ได้ลุกฮือและก่อการปล้นสถานไปทั่วหัวเมืองล้านนา ตั้งแต่น่าน พะเยา ลำปาง ไปจนถึงแพร่ เหตุใดกบฏจึงลุกลามไปทุกเมือง และทำไมผู้คนจึงจดจำเพียงชื่อกบฏเงี้ยวเมืองแพร่ คลิปนี้เราจะย้อนรอยเปิดเรื่องเล่าจาวล้านนาไปด้วยกัน เงี้ยวคือชนกลุ่มใด เกี่ยวข้องอย่างไรกับล้านนา เงี้ยวคือชาวไทยใหญ่ในรัฐฉานของพม่า ซึ่งขณะนั้นอยู่ในความปกครองของอังกฤษ เมื่อรู้สึกว่าถูกกดขี่ จึงอพยพมาอยู่ในมณฑลพายัพของไทย หรือล้านนา ซึ่งคือภาคเหนือของไทยในปัจจุบัน เงี้ยวเป็นกลุ่มคนที่คนเมืองล้านนารู้จักกันดีในฐานะพ่อค้าวัวต่าง ในขณะนั้นสยามอยู่ในยุคการปกครองของรัชกาลที่ 5 ได้เปลี่ยนแปลงการปกครองสู่ระบบเทศาภิบาล ซึ่งรวมถึงการจัดเก็บระบบภาษี 4 บาท ซึ่งส่งผลกระทบต่อผลประโยชน์ของชาวเงี้ยวและเจ้าเมืองท้องถิ่น ด้วยเหตุนี้พอกลุ่มเงี้ยวมีจำนวนมากขึ้น และรวมตัวกันได้เหนียวแน่น จึงตื่นเสรีภาพ แข่งข้อกับทางราชการในสมัยของรัชกาลที่ 5 เงี้ยวได้ใช้ยุทธวิธีการต่อต้านแบบกองโจร ใช้ม้าเป็นพาหนะหลักในการโจมตีล้านนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการเดินทางและเคลื่อนพลอย่างรวดเร็วไปยังพื้นที่เป้าหมาย จุดเริ่มต้นของการปล้นเมือง น่านเป็นด่านแรกของไฟกบฏ เพราะเป็นเมืองหน้าด่านของล้านนาที่เชื่อมโยงเส้นทางจากฝั่งไทยใหญ่ กองเงี้ยวจะปรากฏตัวบ่อยครั้ง เข้าปล้นหมู่บ้าน ชิงทรัพย์สิน และใช้เส้นทางภูเขาหลบหนี สร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้าน จนบางส่วนต้องอพยพหนีออกจากพื้นที่ จุดหมายการปล้นต่อไปของกองโจรเงี้ยวคือจังหวัดแพร่ ขณะนั้นเจ้าเมืองผู้ครองนครแพร่คือเจ้าพิริยะเทพวงศ์ ข้าหลวงคือพระยาชัยบูรณ์ชื่อเดิมคือทองอยู่สุวรรณบาท บ้านเกิดเป็นคนจังหวัดอุตรดิตถ์ ได้ย้ายมารับราชการเป็นข้าหลวงเมืองแพร่ หรือผู้ว่าราชการจังหวัดในปีพ.ศ. 2440 และได้รับการแต่งตั้งเป็นพระยาชัยบูรณ์ในปีพ.ศ. 2443 เช้าตรู่ในวันที่ 25 กรกฎาคม พ.ศ. 2445 กลุ่มโจรเงี้ยวได้บุกปล้นแพร่ยึดได้สถานีตำรวจที่ทำการไปรษณีย์และสถานที่ราชการสำคัญของเมืองแพร่ไว้ได้ทั้งหมด หลังจากนั้นกลุ่มโจรเงี้ยวก็ได้ไปที่คุ้มเจ้าหลวงแต่ไม่พบใครเนื่องจากเจ้าหลวงและผู้ติดตามได้หลบหนีไปซ่อนตัวที่บริษัทบอมเบย์เบอร์มา แต่ในที่สุดกลุ่มโจรเงี้ยวก็ตามไปจนพบ และเชิญแกมบังคับให้เจ้าหลวงเมืองแพร่และเจ้านายบุตรหลานตลอดจนข้าราชการ บุคคลสำคัญอีกหลายๆคนที่ตามจับมาได้ ให้ทำพิธีถือน้ำสาบานก่อนมีการตกลงร่วมกันว่าจะร่วมกันต่อต้านกองทัพของรัฐบาล โดยพวกกองโจรเงี้ยวจะเป็นกองหน้าออกสู้รบเองส่วนเจ้าเมืองและคนอื่นๆให้เป็นกองหลังคอยส่งเสบียงอาหารอาวุธและกำลังคน หลังจากนั้นกองโจรเงี้ยวเริ่มลงมือตามล่าข้าราชการไทยและคนไทยภาคกลางทุกคนไม่ว่าจะเป็นเด็กสตรีและประกาศให้รางวัลนำจับพระยาชัยบูรณ์และข้าราชการไทยที่หลบหนี ส่วนพระยาชัยบูรณ์ได้หลบไปซ่อนตัวอยู่บนต้นข่อยกลางทุ่งนาใกล้ๆกับหมู่บ้านร่องกาด และ อดอาหารมาเป็นเวลา3 วัน 2 คืน จึงได้ออกจากที่ซ่อนเพื่อมาขออาหารจากชาวบ้านร่องกาด ราษฎรคนหนึ่งชื่อหนานวงได้นำความไปแจ้งต่อกลุ่มโจรเงี้ยวเพื่อหวังเงินรางวัลนำจับ ในที่สุดพระยาชัยบูรณ์ก็ถูกกองโจรเงี้ยวโดยการนำของพกาหม่องหัวหน้า จับตัวได้และบังคับให้พระยาชัยบูรณ์ลงนามยกเมืองแพร่ให้อยู่ในการดูแลของกลุ่มเงี้ยวแต่ท่านไม่ยอมและท้าทายให้โจรเงี้ยวฆ่าตนเสีย ขณะนั้นโจรเงี้ยวได้ควบคุมตัวพระยาชัยบูรณ์เดินทางมาถึงระหว่างร่องกองเขา ปัจจุบันเรียกว่าร่องขาว โจรเงี้ยวจึงได้ลงมือฆ่าพระยาชัยบูรณ์ทันที อีกทั้งยังตามล่าฆ่าข้าราชการไทยบุคคลสำคัญของเมืองแพร่อีกหลายคน ครั้งนั้นนับเป็นการเข่นฆ่าข้าราชการไทยครั้งยิ่งใหญ่จริงๆในภาคเหนือ ทางรัฐบาลไทยแห่งสยามหลังทราบเหตุการณ์ได้ระดมกองทัพจากเมืองใกล้เคียงเช่นพิชัย สวรรคโลก สุโขทัย ตาก น่าน และเชียงใหม่ เข้ามาปราบปรามกองโจรเงี้ยวอย่างรีบด่วน โดยให้เข้าโจมตีพร้อมกันทุกด้านของเมืองแพร่ และมอบหมายให้เจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรี เจิม แสงชูโต นำกองทัพหลวงขึ้นมาสมทบและสอบสวนสาเหตุการปล้นในครั้งนี้ และให้ถือว่าการปล้นในครั้งนี้มีความผิดในข้อหาต่อต้านการรวมศูนย์อำนาจของสยาม ถือเป็นกบฏ ด้วยเหตุนี้จึงเป็นที่มาของคำว่ากบฏเงี้ยวเมืองแพร่ ฝ่ายกองโจรเงี้ยวเมื่อสามารถก่อการกบฏได้สำเร็จก็ไม่ได้ตระเตรียมกำลังป้องกันแต่อย่างใด จนกระทั่งเมื่อทราบข่าวว่ากองทัพรัฐบาลจะมาปราบปรามจึงได้แบ่งกำลังออกเป็นสองกอง กองหนึ่งนำโดยสลาโปชัยยกกำลังไปทางด้านใต้เพื่อขัดตาทัพ อีกกองหนึ่งนำโดยพระกาหม่องยกกำลังไปทางด้านตะวันตกเพื่อโจมตีนครลำปางหวังยึดเมืองเป็นฐานกำลังอีกแห่งหนึ่ง ข่าวพวกเงี้ยวไทยใหญ่และพม่าอพยพจากรัฐฉานได้ก่อกบฏที่เมืองแพร่ฆ่าเจ้าเมืองขุนนางข้าราชการอย่างโหดเหี้ยมและพวกเงี้ยวยังฮึกเหิมเดินหน้าตั้งใจจะเข้าปล้นเมืองลำปางต่อ ข่าวนี้แพร่สะเทือนถึงเมืองเชียงใหม่และลำปาง ผู้คนทิ้งบ้านทิ้งเรือนขวัญเสียข้าราชการทหารตำรวจหลายนายถอดเครื่องแบบหลบหนีทิ้งบ้านเมืองไร้คนปกป้องทว่ายังมีชายต่างชาติผู้หนึ่งมิใช่เลือดเนื้อของคนพื้นถิ่นนี้แต่หัวใจกลับมั่นคงยิ่งกว่าผู้ถือกำเนิดในแผ่นดินนี้เขาคือนายร้อยเอกเยนเซ่น ชื่อเต็มแฮนมาควอตเยนเซ่นชายหนุ่มจากดินแดนไกลโพ้นในยุโรปเหนือเดนมาร์กอันหนาวเย็น ผู้ซึ่งเพิ่งย่างเข้าวัยเบญจเพสเขาสวมเครื่องแบบทหารเดนมาร์กมียศร้อยตรีแต่หัวใจกลับใฝ่หาชีวิตที่กว้างไกลกว่าบ้านเกิดเสียงเพรียกจากโลกตะวันออกทำให้เขาตัดสินใจสละยศและแผ่นดินมาตุภูมิเพื่อตอบรับคำชักชวนของเพื่อนคือนายพันโทพระวาสุเทพที่เข้ามารับตำแหน่งเจ้ากรมตำรวจภูธรในสยามยุครัชกาลที่ 5 เยนเซ่นข้ามน้ำข้ามทะเลมาถึงแผ่นดินสยามด้วยความกล้าพร้อมเข้ารับราชการตำรวจในมณฑลพายัพได้รับยศนายร้อยเอกตำรวจภูธรทำหน้าที่เป็นครูฝึกตำรวจณนครเชียงใหม่เมืองเหนืออันรุ่งเรืองในขณะนั้น หลังข่าวสะเทือนขวัญสถานแผ่นดินล้านนา กองโจรเงี้ยวปล้นเมืองและกำลังเตรียมบุกเป้าหมายใหม่คือจังหวัดลำปาง ข้าหลวงใหญ่เชียงใหม่จึงมีคำสั่งให้ร้อยเอกเยนเซ่นนำกำลังเข้าไปตั้งรับช่วยเหลือที่เมืองลำปางเยนเซ่นจึงรวบรวมตำรวจ 50 คนเดินทางจากเชียงใหม่ใช้เวลา 4 วันถึงลำปางที่นั่นเขาพบหลุยทีเลโนเวนบุตรชายแหม่มแอนนาผู้ตั้งกิจการป่าไม้สัก และเกณฑ์กองกำลังชาวบ้านมาตั้งรับพวกเงี้ยว เยนเซ่นตรวจพลแล้วเห็นว่าชาวบ้านไร้ความชำนาญการรบจึงออกคำสั่งสร้างป้อมบังเกอร์ไว้หัวถนนใหญ่ทุกด้านจัดรูปขบวนป้องกันตามหลักยุทธศาสตร์ วันที่ 4 สิงหาคม พ.ศ. 2445 พวกเงี้ยวกว่า 400 คนกรูกันมาถึงพวกมันสักยันต์เต็มตัวอวดอำนาจอิทธิฤทธิ์คิดว่ากระสุนฟันแทงไม่เข้าด่าหน้าเข้ามาอย่างลำพอง แต่เบื้องหลังกำแพงดินและบังเกอร์ไม้ตำรวจของเยนเซ่นเล็งปืนตามจังหวะแล้วลั่นไกอย่างแม่นยำเสียงปืนดังสะท้านก้องหุบเขาพวกเงี้ยวล้มตายเป็นกองเลือดชุ่มถนน2 ชั่วโมงเต็มพวกมันมิอาจฝ่าแนวรับต้องถอยหนีอย่างอับอาย ในการรบครั้งนี้ฝ่ายตำรวจไม่มีผู้ใดเสียชีวิตแต่กลุ่มโจรเงี้ยวได้สูญเสียหัวหน้าคือพกาหม่องที่จบชีวิตณเมืองลำปางแห่งนี้ด้วยการนำทัพของร้อยเอกเยนเซ่น ศึกครั้งสุดท้ายที่เมืองพะเยา ไม่กี่เดือนต่อมาเงี้ยวรวบรวมกำลังอีกครั้งจากเชียงคำมุ่งสู่พะเยาและงาวมีเป้าหมายจะเข้าลำปางอีกครั้ง พระยาอนุชิตชาญชัยแม่ทัพลำปางจึงสั่งเย็นเส้นนำตำรวจ 80 นายไปปราบและให้ทหาร 400 นายตามไป วันที่ 14 ตุลาคม พ.ศ. 2445 เย็นเส้นเดินทัพถึงบ้านแม่กา ข้ามน้ำแม่กาไปก็พบเงี้ยวตั้งสนามเพลาะริมฝั่งห้วยเกียง การปะทะเริ่มขึ้นฝ่ายไทยยิงเงี้ยวตาย 10 คน เย็นเส้นปักหลักอยู่หลังต้นไม้ใหญ่ห่างสะพานราว 300 เมตร แต่พวกเงี้ยวใช้ยุทธวิธีของกองโจร คืบคลานในพงหญ้าแล้วลอบยิงร่างของนายร้อยหนุ่มร่วงลงกลางสนามรบในวัยเพียง 24 ปีแม้เยนเซ่นจะไม่ใช่ชาวไทยโดยกำเนิดแต่เขาเลือกตายเพื่อแผ่นดินไทยเลือกปกป้องลำปางและพะเยาในยามวิกฤตชื่อของแฮนมาควอตเยนเซ่นจึงไม่ได้เป็นเพียงอักษรบนแท่งศิลาหากเป็นเสียงสะท้อนแห่งความกล้าหาญและความซื่อสัตย์ที่ยังคงเล่าขานในตำนานล้านนาสืบต่อมาถึงปัจจุบัน ส่วนพวกโจรเงี้ยวที่นำโดยสลาโปชัยในระยะแรกสามารถสกัดทัพเมืองพิชัยไว้ได้ชั่วคราวแต่ก็ไม่สามารถต้านทัพเมืองสวรรคโลกและสุโขทัยได้จึงถอยกลับไปตั้งหลักที่เมืองแพร่ แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถต้านกองทัพฝ่ายรัฐบาลได้ในที่สุดพวกโจรเงี้ยวก็หนีกระจัดกระจายไป พระยาศรีสุริยราชวรานุรักษ์โพเนติโพผู้ว่าราชการเมืองพิชัยจึงนำตำรวจภูธรและทหารจำนวนหนึ่งบุกเข้าเมืองแพร่ได้สำเร็จ เจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรีนำทัพหลวงมาถึงเมืองแพร่หลังจากเหตุการณ์สงบลงจึงได้ทำการสอบสวนความผิดผู้เกี่ยวข้องทันที ขั้นแรกสั่งจับหนานวงชาวบ้านร่องกาดผู้แจ้งเบาะแสพระยาชัยบูรณ์ให้กับพวกโจรเงี้ยวและอีกหลายคนที่แจ้งเบาะแส โดยสั่งประหารทันที กรณีเจ้าหลวงเมืองแพร่พร้อมด้วยเจ้าบุตรหลานที่เกี่ยวข้องได้คิดหาวิธีละมุนละม่อมตามนโยบายของรัฐบาลซึ่งต้องการใช้วิธีผ่อนปรนต่อเจ้านายเมืองเหนือในช่วงยุครวมศูนย์อำนาจแห่งเมืองสยาม โดยใช้วิธีปล่อยข่าวลือว่าจะมีการจับกุมตัวเจ้าหลวงเมืองแพร่พร้อมบุตรหลาน เพื่อเปิดโอกาสให้หลบหนี ซึ่งก็เป็นไปตามคาด เพราะตกดึกคืนนั้น เจ้าหลวงเมืองแพร่พร้อมคนสนิทก็หลบหนีออกจากเมืองแพร่ทันที ภายใต้คำสั่งลับของเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรีมิให้กองทหารที่ตั้งกองสกัดอยู่รอบเมืองแพร่ขัดขวางการหลบหนีของเจ้าหลวงเมืองแพร่ จนท่านเดินทางไปอย่างสะดวกจนถึงหลวงพระบางอย่างปลอดภัย พอครบ 15 วัน เจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรีจึงสามารถออกคำสั่งถอดเจ้าพิริยะเทพวงศ์ออกจากตำแหน่งเจ้าเมืองแพร่ทันที จึงเป็นอันสิ้นสุดระบบเจ้าเมืองแพร่แห่งล้านนาตั้งแต่บัดนั้น